เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยและเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยต่างมองว่าการร่วมมือกับประเทศไทยด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีถือเป็นโอกาสทองและความหวังสำหรับอนาคตค่ะ
ปัจจุบันโลกของนวัตกรรมพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง และประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาโดยตลอด ในวันนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์จัดงาน CP Innovation Exposition and CP Symposium 2025 มหกรรมนวัตกรรมบัวบานและการประชุมวิชาการเครือเจริญโภคภัณฑ์ 2025 จัดแสดงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เกิดจากบริษัทในเครือ CP ภายใต้แนวคิด Innovate the Future for a Better Tomorrow คุณโรเบิร์ต เอฟ. โกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย กล่าวว่า นอกจากความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและสหรัฐจะยาวนาน 190 ปีแล้ว ไทยและสหรัฐต่างยังเป็นหุ้นส่วนสำคัญทางเทคโนโลยี นวัตกรรม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและดิจิทัล ซึ่งอิทธิพลของนวัตกรรมที่พัฒนาร่วมกันทำให้คนมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น สุขภาพดีขึ้น เพราะเบื้องหลังมาจากผู้ประดิษฐ์ นักธุรกิจ และเจ้าของกิจการ และหากพูดถึงเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นับเป็นการเปลี่ยนผ่านที่พลิกวงการเหมือนปฏิวัติอุตสาหกรรม
Because America first does not mean America alone. First, we're focusing on building robust partnerships, not one-off projects. Our policy is organized around the entire AI stack, meaning everything that is needed for AI to work end to end. This encompasses everything from chips and cloud infrastructure to data governance, application development, and investing in vital skills needed to operate these systems. We're establishing the American AI Exports Program, an initiative designed to deliver comprehensive solutions. This program will ensure scalability, security, and adaptability that will benefit everyone.
ขณะที่คุณโอตากะ มาซาโตะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยบอกว่า ญี่ปุ่นซาบซึ้งในเรื่องความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับไทยมาก โดยเฉพาะเรื่องของบริษัทยานยนต์ของญี่ปุ่น มีส่วนสำคัญกับไทยมาก เพราะหลายบริษัททำให้ประเทศไทยเติบโต พร้อมชื่นชมว่าไทยมีเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ที่ดี เป็นโซลาร์เซลล์พับได้ ราคาถูกลง และผลิตง่ายขึ้น เติบโตได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในแง่ของการค้นคว้าวิจัย รวมถึงเรื่องของไก่ไทยไปอวกาศ ไทยทำได้เพราะมีนวัตกรรมที่ดี ซึ่งนักบินอวกาศชอบมากๆ นอกจากนี้เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นยังบอกด้วยว่า ไทยกับญี่ปุ่นคล้ายคลึงกันในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุ ที่ต้องใช้หุ่นยนต์เข้ามาทดแทนแรงงาน
Japan is known for its robotics, and robotics we're developing new robots not simply to replace people.
This is for overcoming the challenge of the aging population. We need more people, and there's more people to be helped who cannot really work. It's the same in Thailand. Our population reached its peak in 2010. It's been depleting since. But Thailand, with a very similar shape of demography, demographic distribution, Thailand already is starting to deplete. Its population is decreasing since last year. And Japan and Thailand face the same challenge. I hope robotics can be one answer to finding a place where the precious labor force can be used and other areas can be replaced by robotics.
ทั้งสหรัฐและญี่ปุ่นต่างมองว่าการร่วมมือกับประเทศไทยเพื่อพัฒนาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเป็นโอกาสทองของความสัมพันธ์ รวมไปถึงเป็นความหวังสำหรับโลกอนาคตที่จะจับมือไปพร้อมๆกันด้วย ทีมข่าวต่างประเทศ TNN ช่อง 16 รายงาน
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ